สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยถึงเพื่อนเก่าผม เขาคือพุทธอภิวรรณครับ ซึ่งในเดือนพฤษภาคม ที่จะถึงนี้ ผมจะฉลองครบรอบหนึ่งปี ในการ ทำยูทูบเบอร์ ยอดคลิป ที่ผมทำไปก็พันกว่า เดือนพฤษภาคม ปีที่แล้วครับ พุทธอภิวรรณ นำผมไปขยี้ในรายการของเขาในช่องอมรินทร์ทีวี ช่วงค่ำ เขาบอกว่าผมอ้างเป็นนายกสมาคมสื่อ อ้าง คำว่าอ้างนี่ก็คือว่าแอบอ้าง ทั้งๆ ทที่ มึงรู้อยู่ว่ากูเป็นนายกจริงๆเพราะว่านักข่าวลูกน้องมึง เป็นคนมาสัมภาษณ์กู ประมาณสามสิบนาที ช่วงค่ำขยี้ไปทีละ ช่วงเช้า คู่หูคู่หาจิตรีขยี้ผมซ้ำ หลังจากนั้นผมก็เลยทำคลิป ด่า พุทธอภิวรรณ แล้วก็ด่าจิตรี จริงๆตอนนั้นผมสามารถ ร้องเรียน ได้ ผมสามารถแจ้งความพรบหมิ่นประมาทได้ แต่ผมไม่ทำ เพราะผมคิดว่า ผมแมนพอ ผมก็เลย ไลฟ์ผมในช่อง เฟซบุ๊ก ขยี้มันก็กะมีเรื่องก็มีเอาไงเอากันวะ ปรากฏว่าโดนไง มีคนดูผมเยอะมากๆเยอะมากๆจน มาดามราเต้ กับโปรดิวเซอร์ ซึ่งมาเห็นผมแล้วก็มาสนับสนุนให้ผมทำช่อง YouTube เขาก็สอนผมทั้งหมดเลยผมก็เลย ช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนลก็เกิดขึ้น ในเดือนพฤษภาคมครับ ตกลงผมต้องขอบคุณพุทธอภิวรรณหรือไม่ มันก็ขอบคุณได้นะ เพราะเขาทำให้ผมมีวันนี้ วันนี้ผมมีผู้ติดตาม หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าคน ใช่ไหม ขอบคุณได้ แต่ผมไม่ขอบคุณหรอก นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงเขาบ้าง หลังจากเจ้าหายเงียบไปสี่เดือน ก็ไม่รู้มีปัญหาอะไรกับช่องเก่าช่องอมรินทร์ทีวีก็ไม่รู้จะมีปัญหาไม่มีปัญหาผมก็ไม่ได้สนใจผมก็ไม่ได้อยากจะไปเสือกหรอก แล้วเขาก็มาอยู่ช่องใหม่ช่องแปด ผมก็เฝ้าติดตาม ว่าเฮ้ยมันหายไปสี่เดือนนี่กลับมาแม่งต้องเจ๋งเลย มันต้องเยี่ยมเลย ส่วนชื่อช่องก็คือ ลุย ชนข่าวเอ้า มันไปคล้ายๆกับยุคคนชนข่าวเขาหรือเปล่าวะ ซึ่งผมเป็น แฟนคลับยุคคนชนข่าวเขาอยู่ไอ้ชื่อมันคล้ายๆกันเลยยุคนชนข่าวอันนี้ลุยชนข่าว โอเคก็ไม่เป็นไรมันคล้ายกันได้มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญ ก็มาดูว่าเอ้ยมันต้องมีอะไรทีเด็ดแน่นอนเลยเว้ยพุทธะกลับมาใหม่ช่องใหม่เนี่ยและได้เป็นใหญ่ด้วยเป็นบกข่าว ทั้งหมดเลยแล้วก็มีเวลานู้นเวลานี้เวลานั้น โอ้มันน่าจะทีเด็ดแต่ปรากฏฟังปุ๊บ มันน่าจะเปลี่ยนช่องนะเป็นช่องลุยคนเดียว จริงๆเป็นพิธีกรคนเดียวดีที่สุดละ แบบผมเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเอาผู้หญิงมานั่งข้างๆหรอก เพราะว่า เขาไม่ค่อยได้พูดอ่ะ เขาคอยจะต้องงับงับถ้าเป็นภาษาตลกเขาเรียกว่างับงับ คือไม่มีปูให้เขาเลย นะ ถ้าเป็นช่องอื่นๆที่เขาเป็นมืออาชีพ เขาจะปูให้แล้วเขาก็จะถาม ก็ถามกันไปปูกันไปถามกันไปถามกันมาเหมือนสรยุทธ์ กับพิธีกรหญิงอ้าวว่ายังไงน้อง ก็บอกจนที่ก็รู้กันอยู่แล้วแต่อันนี้ไม่ไม่ ลุยคนเดียวครับ <laughs> ลุยคนเดียวแล้วก็ จะมีศัพท์ซึ่งเขาบัญญัติมาใหม่ เอาจริง พูดพูดไปเอาจริงดิ เอาจริงดิเอาจริงดิ ไม่รู้แล้วเอาไม่จริงมันเป็นยังไงวะ จนผู้หญิงติดไปด้วยนะเอาจริง เออมันเป็นศัพท์การใหม่ในการเป็นพิธีกรข่าวใช่ไหม มันต้องบัญญัติศัพท์ขึ้นมาเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ใช่ปะ อย่างนี้ผมจะไปพูดแบบนั้นก็ไม่ได้แล้วมันจะเป็นการเลียนแบบเขา เอาจริงดิ เอาจริงมันเป็นอย่างนี้เหรอเอาจริงมันยังไม่ได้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  พุทธอภิวรรณเนี่ยเขาได้ไอเดีย การเสนอข่าว มาจากคุณสรยุทธ์นะครับ พอดีคุณสรยุทธ์ไปติดคุก พุทธะก็แจ้งเกิดและคนก็ชอบ คนชอบข่าว ที่เป็น ละครสั้น ในการทำคดีลุงพลป้าแตนบ้านกกอก พุทธะส่งนักข่าวไปกินไปนอนที่นั่น แล้วก็เป็นเรื่องมีการพล็อตเรื่องมีผู้กำกับ นู่นนี่นู่นนี่ พอสุดท้าย ก็พล็อตเรื่องให้จบ ลุงพลป้าแตน ก็กลายเป็นผู้ร้าย ไป แล้วก็มาคดีน้องแตงโมมาคดีนู่นคดีนี้ มันก็ดีกว่าไปทำละคร ทำละครเสียเงินเยอะ พระเอกนางเอกแม่งเล่นตัวค่าตัวแม่งเยอะเป็นล้าน เอาอย่างนี้ดีกว่าไม่เสียเงินเลยแล้วก็ เอาลุงพลเป็นพระเอกของป้าแตนเป็นนางเอก เอา น้องชายป้าแตนเป็นผู้ร้าย เอาเพื่อนร่วมกระบวนการเป็นพระรองเป็นนางรองอะไรทำนองนี้ไม่ได้เสียเงินเลย ไม่เสียเงิน แต่เดี๋ยวผมจะดูช่อง ลุยชนข่าวที่ว่าจะเกิดขึ้นแต่ตอนนี้คือคนที่ห่างหายไปนานสี่เดือนนะครับมันมีช่องใหม่ขึ้นมาแล้วมันมีนั่นชื่ออะไรมันเก่งมากนะ ช่องอะไรไม่รู้ช่องไทยรัฐ นั่นแหละตอนนี้ก็คนก็ไปดูมากผมจำชื่อไม่ได้ เฮ้ยเขาโอเคนะทั้งพิธีกรหญิงชายเขาโอเคเขารับกันไปรับกันมาผมว่าน่าดูแล้วก็น่าติดตามแล้วก็ทำสไตล์เดียวกับพุทธะแต่เขาไม่มีเอาจริง เอาจริงเดี๋ยวจริงเขาไม่มีเขาไม่มีฟังแล้วก็มันก็ลื่น นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาพูดเรื่องพุทธอภิวรรณทำไมวะคือผมก็อยากจะแซะเขาอะ เพราะผมแค้นเนี่ยแค้นมาปีหนึ่งเต็มๆละ ที่เขามาด่าผมมาขยี้ผมมาบอกผม อ้างเป็นนายกสมาคมสื่อ ผมไม่ใช่ขี้ไก่นะพุทธะ ผมวัยวุฒิคุณวุฒิผมก็เยอะกว่าคุณนะไอโรที่คุณได้มา ที่คุณมา มาเป็นประวัติของคุณน่ะแม่งน้อยกว่าผมสิบเท่านะ จริงๆนะไอโรนู่นนี่นู่นนี่ นะผมปูมีเป็นร้อยกูใส่ลังไว้นะ คือ เพียงแต่ ผมไม่ได้ดังเท่าพุทธอภิวรรณ เท่านั้นเองผมเป็นสื่อมวลชนบ้านนอกอย่างพิษโลกแต่มาว่าอ้างว่าเป็นนายกสมาคมสื่อ ไม่ใช่ไม่ใช่มึงอย่าไปทำอย่างนี้กับใครเด็ดขาดนะ พุทธอภิวรรณนะ แล้วถ้ามึงรำลึกได้มึงก็ขอโทษยังไม่สายหนึ่งปีมาขอโทษว่าผมขอโทษคุณกิตด้วยนะครับที่วันนั้นผมอ้างว่าผมพูดว่าคุณกิตอ้างเป็นนายกสมาคมคือผมไปตรวจสอบแล้วคุณกิตเป็นนายกสมาคมสื่อจริงๆผิดแล้วก็ต้องขอโทษนะเว้ย นะสื่อมวลชนไม่ใช่ว่าแม่งจะรู้ทุกเรื่องนะทำผิดก็ขอโทษก็เท่านั้นเอง ตราบใดที่ คุณมึงยังไม่ขอโทษคุณกู ผมก็จะพูดถึงคุณ ตลอด ไปเรื่อยๆจนกว่าจะตายจากกันไปข้างหนึ่งนะพุทธอภิวัตร นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมว่า นำเสนอเรื่องราวให้ท่านได้ชมกันมาซื้อหนังสือผมหน่อยนะครับการเดินทางที่ยาวไกลของชายชื่อเกียรติผมขายเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ไอ้แพงว่ะก็ผมเอาไปซื้อข้าวครับถุงละห้ากิโล ไปให้ผู้ยากไร้แล้วก็ซื้ออาหารไปให้หมาเร่ร่อนก็เลยแพง นะครับแล้ววันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าเมษายนผมก็จะมีพิธี บวงสรวงพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาที่พิษณุโลกวัดราชบูรณะนะครับ ก็จะมีโรงทานด้วยจะมีจุดเทียนเสริมดวงชะตาด้วยก็มาพูดคุยกับผมนะครับทั้งจะซื้อหนังสือซื้อหมวก ซื้อกระถางหรือจะร่วมทำบุญทำโรงทานจุดเทียนก็ใน เฟซบุ๊ก ของผม นะครับ inbox เข้ามาคุยในช่องกิจพลเดชวิสัยแล้วก็ดรกิจพลเดชวิสัยหรือจะ add ไลน์มาคุยส่วนตัว ก็ได้สำหรับท่านที่สนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลโอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ เลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบ นะครับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับได้